WealthMeUp Podcast ใช้แรงทำเงินให้เงินทำงานกับเฟิร์น ศิรัถยา อิศรภักดี
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Pocket IDEA ความรู้ฉบับกระเป๋าหลักคิดในการใช้แรงทำเงินและให้เงินทำงานกับเฟิร์น ศิรัถยา อิศรภักดีนะคะ เรื่องของราคาทองคำต้องบอกว่าช่วงนี้ก็ถือว่ามีอานิสงส์เกิดขึ้นนะคะ ปรับขึ้นมา 3 วันทำการแล้วนะคะ โดยสาเหตุหลักก็มาจากค่าเงินดอลลาร์สหรัฐที่อ่อนค่าลงนะคะทำให้ทองคำที่ซื้อขายในสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐมีราคาถูกลงโดยเปรียบเทียบนะคะ ก็เลยทำให้มีแรงเข้าซื้อแล้วก็ราคาขยับขึ้นมาได้ 3 วันต่อเนื่องนะคะ ล่าสุดค่ะราคาทองคำในตลาดต่างประเทศเองนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ 1,784 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์นะคะ ขยับขึ้นมาได้ 0.2% ค่ะอีกส่วนหนึ่งที่สนับสนุนราคาทองคำก็เพราะว่าทางด้านของทองคำในปกติแล้วเนี่ยก็จะเป็นตัว hedge นะคะหรือว่าป้องกันความเสี่ยงเงินเฟ้อนะคะทำให้อานิสงส์ของเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้น supply shortage ที่เกิดขึ้นราคาน้ำมันที่ปรับตัวขยับขึ้นมามากที่สุดในรอบ 7 ปีก็เลยเป็นแรงหนุนให้ทองคำเนี่ยกลับมาได้รับความสนใจมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะแต่อย่างไรก็ตามต้องยอมรับนะคะว่าระยะนี้เองอาจจะไม่ได้บอกว่ากลายเป็น bullish trend หรือว่าเป็นทองคำขาขึ้นอย่างชัดเจนมากนักเพราะว่ายังมีบางปัจจัยนะคะที่กดดันราคาทองคำอยู่บ้างนะคะ อย่างเช่นมุมมองของ Paul Tudor Jones นะคะซึ่งเป็นผู้จัดการกองทุน Hedge Fund รายใหญ่ค่ะออกมาบอกว่าเขาชื่นชอบ Bitcoin มากกว่าทองคำในฐานะเครื่องมือป้องกันความเสี่ยงจากเงินเฟ้อนะคะเพราะเขาบอกว่า Bitcoin เนี่ยสามารถเอาชนะทองคำได้อย่างชัดเจนทีเดียวนะคะแล้วก็ยังบอกว่าเขาถือครองสกุลเงินดิจิทัลตอนนี้ยังไม่ถึง 10% ของพอร์ตด้วยซ้ำแต่เขาก็มีความกังวลต่อเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้นจนจะเป็นความเสี่ยงให้กับตลาดการเงินของสหรัฐและเศรษฐกิจโลกนะคะเราเห็นราคา Bitcoin พุ่งไม่หยุดนะคะก็ถือว่าไปใกล้ 67,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC นะคะก่อนจะลดช่วงบวกลงมาล่าสุดก็อยู่ที่ 64,777 ดอลลาร์สหรัฐแต่ว่าราคา movement ค่อนข้างเร็วนะคะก็ต้องติดตามใกล้ชิดด้วยเหมือนกันค่ะส่วนปัจจัยสำคัญที่ทำให้ Bitcoin ราคาไปแตะจุดสูงสุดใหม่ได้ก็เพราะว่ามี ETF Bitcoin กองทุนแรกเลยนะคะที่เปิดซื้อขายเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะซึ่งก็สะท้อนว่า Bitcoin เข้าสู่ Mainstream เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ทำให้เหรียญอื่นๆนั้นก็ขยับขึ้นมาตามด้วยนะคะอย่างเช่น Ethereum เองก็ขยับขึ้นในสัดส่วนที่ใกล้เคียงกับ Bitcoin เลยทีเดียวค่ะส่วนคำแนะนำของทาง WLC Bullion International ต่อการลงทุนในทองคำนะคะก็คืออาจจะต้องรอลุ้นนะคะว่าทองคำเนี่ยจะขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่ 1,789 ถึง 1,792 ดอลลาร์สหรัฐนะคะ แต่ถ้ายืนไม่ได้อาจจะเกิดแรงขายทำกำไรระยะสั้นออกมานะคะ อย่างไรก็ตามปัจจัยกดดันทองคำมีไหมยังมีนะคะ อย่าลืมว่าเดือนพฤศจิกายนนี้ช่วงต้นเดือนเนี่ยก็จะมีการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐ ซึ่ง Fed Minutes เองนะคะ หรือว่ารายงานการประชุมครั้งก่อนเมื่อเดือนกันยายนที่เพิ่งประกาศออกมาเดือนตุลาคมนี้เนี่ยก็เห็นชัดแล้วค่ะว่าเฟดมีความตั้งใจจะลดวงเงิน QE ที่ตอนนี้อัดฉีดเข้าสู่ระบบนะคะ 120,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อเดือน ลงเดือนละ 15,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ ซึ่งถ้าเป็นเช่นนั้นจริงเดี๋ยวสักต้นเดือนพฤศจิกายนเราคงทราบกัน นั่นก็แปลว่าสภาพคล่องที่เคยอัดเข้ามามากๆ ก็จะลดการอัดฉีดลงไปนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าตลาดรู้เรื่องนี้ไปพอสมควรแล้ว แต่สภาพคล่องที่ลดลง ก็จะทำให้การเคลื่อนไหวของสินทรัพย์ต่างๆ ที่เคยปรับขึ้นแบบยกแถวเนี่ยนะคะ อาจจะได้รับแรงกดดันด้วยเหมือนกันนะคะ ดังนั้นถ้าราคาทองคำอ่อนตัว YG Bullion International แนะนำนะคะว่าแนวรับต่อไปอยู่ที่ 1,766 ถึง 1,760 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนนั่นเองค่ะ นี่คือทั้งหมดที่นำมาฝากกันนะคะสำหรับ Pocket IDEA ความรู้ฉบับกระเป๋าหลักคิดในการใช้แรงทำเงินและให้เงินทำงาน วันนี้ขอบคุณที่ติดตามกันสวัสดีค่ะ